เชื่อไหม ที่นี่คือที่พักลับในภูเก็ตแต่ feel ต่างประเทศสุดๆ ได้ทั้งทะเลและธรรมชาติในที่เดียว The Wood Terrace Phuket ที่นี่เป็นที่พักสไตล์โบโฮ โทนสีน้ำตาลอบอุ่น ล้อมรอบด้วยต้นไม้สีเขียว ห้องพักของมิกิเป็นแบบ pool access เปิดประตูปุ๊บก็ลงสระได้เลย ภายในห้องกว้าง เน้นเฟอร์นิเจอร์ไม้ทั้งโต๊ะเก้าอี้หัวเตียงไปจนถึงของตกแต่งชิ้นเล็กๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวกในห้องครบ ทั้งแปรงสีฟัน ไดร์เป่าผมมีให้หมดไม่ต้องพกมาเองเลยค่ะ ทุกมุมตกแต่งสวยและใส่ใจรายละเอียดดีมากๆค่ะ จะถ่ายรูปมุมไหนก็ปัง รู้สึกไม่ผิดหวังจริง ๆ ที่เลือกมาพักที่นี่ แล้วที่ชอบมากคือข้างในยังมีคาเฟ่ด้วยนะ The Wood Terrace Cafe บรรยากาศเงียบสงบ ลมพัดเบาๆ ได้ฮิวใจและพักผ่อนเต็มที่มากๆค่ะ มีทั้งโซน indoor ห้องแอร์เย็นสบาย และโซน outdoor ริมสระน้ำสีฟ้าสดใส มองเห็นวิวป่าธรรมชาติรอบๆ ด้วยชอบมากๆค่ะ ซึ่งโซนนี้เป็นจุดถ่ายรูปยอดฮิตที่ใครมาก็ต้องแวะเก็บภาพไว้ค่ะ ถ้าใครอยากหลีกหนีความวุ่นวายมานั่งจิบกาแฟท่ามกลางธรรมชาติ หรือชอบมุมถ่ายรูปโบโฮเก๋ๆแบบนี้ save คลิปนี้ไว้เลยค่ะ ที่นี่คือหนึ่งใน list ต้องมา เมนูเครื่องดื่มขนมและอาหารมีให้เลือกหลากหลาย ที่สำคัญคืออร่อยทุกอย่าง แถมพนักงานบริการเลิศเจ้าของน่ารักเป็นกันเองสุดๆ ให้คะแนน สิบ เต็ม สิบ เลยจ้า ที่นี่ตั้งอยู่ย่านถลางภูเก็ต เปิดทุกวัน เก้าโมงถึง หกโมงเย็น เดินทางสะดวกห่างจากสนามบินประมาณ ยี่สิบห้า นาที แถมใกล้ทะเลและโอบล้อมด้วยธรรมชาติ มาเที่ยวที่เดียวแต่ได้ครบ สอง สไตล์ คุ้มสุดๆ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ และใครกำลังมองหาคาเฟ่สวยๆ ที่มีที่พักเก๋ๆ แนะนำที่นี่เลย